สวัสดีครับพี่ๆโฟกัสเช่นเคยครับแน่นอนโฟกัสต้องพบกับ รถยนต์ Ford แน่นอนครับวันนี้จะพาพี่ๆไปชมสุดหล่องานคันนี้เลยคันนี้เป็นในส่วนของตัว Next Gen Everest นะฮะเป็นรถของน้องโฟนะ FC ของอาร์ตเองนะคันนี้เนี่ย น้องโฟบอกว่าอยากจะหล่อนะด้วยทรงสุลต่านกับ Everest แบบนี้ แต่ก่อนที่พี่จะรับชมคลิปนี้นะอาร์ตฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถ Ford แต่งหล่อๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจนะครับดูรถ Ford แล้วที่จะเลือกซื้อกับอาร์ตนั่นเองนะครับนะ โอเคมาถึงการรับชมรถต่อนะพี่คันนี้คือ Next Gen Everest ที่อาร์ตบอกไปนะครับเป็น2ตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะ Titanium ขับเคลื่อน2ล้อ Titanium นี่มีทั้งขับ2และขับ4นะครับขับ2ก็อยู่ที่ 1,762,000 บาทแต่ถ้าขับ4ก็อยู่ที่ 1,912,000 บาท ขับ2ขับ4ต่างกันยังไงต่างกันตรงไหนบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆมาชมทีละจุดเลยมาอันดับแรกมาดูที่เครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยนะเป็นตัว 2.0 ลิตร เทอร์โบจะเป็น bi-turbo นะครับ210 แรงม้า 600 นิวตันเมตรจะหลงไป single turbo เรื่อยเลย <laughs> ต้องใส่ทำตัวสปอร์ตบ่อยนะฮะตัวนี้คือเครื่อง 2.0 ลิตร 1,996 ซีซีนะระบบการทำงานของเขาคือทำงานแบบ สูบคู่นะครับ1423 1423 ทำงานตามระบบของตัวลูกสูบนั่นเองขึ้นสลับกันนะครับ และพละกำลังแรงม้าได้มาจากตัวเทอร์โบที่เป็น two stage motor เทอร์โบที่เป็น bi turbo นะครับ เทอร์โบลูกเล็กทำงานตั้งแต่ 700 รอบต่อนาทีเพื่อดึงเอาอากาศที่เป็นไอเสียเข้าสู่ห้องไอดีหนึ่งรอบนะก็เทอร์โบอีกหนึ่งลูกเป็นเทอร์โบแปรผันนะเป็นเทอร์โบแปรผันเป็นเทอร์โบลูกใหญ่นะทำงานตั้งแต่ 1,350 รอบถึง 2,500 รอบต่อนาที เพื่อดึงอากาศที่เป็นไอเสียเข้าไปเผาไหม้ในห้องไอดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไมต้องทำทั้ง2ตัวเพราะในเรื่องของแรงบิดแรง torque ที่มาถึง 600 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เพิ่มพลังแรงม้าและก็ สุดท้ายคือเอาอากาศที่เป็นไอเสียนะครับเข้าไปเผาไหม้อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะปล่อยไปที่ EGR และไปเจอตัวดักไอเสียคือตัว DPF นั่นคือตามมาตรฐานของกฎ Euro 5หรือ Euro 5นั่นเองนะครับเพื่อให้อากาศไอเสียออกมาสะอาดที่สุดนะฮะแล้วก็จัดเอาตัวน้ำยา AdBlue นะครับเพื่อไปทำการล้างทำความสะอาดนะครับ พี่ๆหลายท่านคงสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้น้ำยา AdBlue เนี่ยจะอยู่กับเรา กี่กิโลเมตรนะครับ คือค่าประมวลผลเนี่ยนะครับตามในระยะของตัวลิตรเนี่ยได้อยู่ที่ 7,000 กิโลเมตร แต่ แต่ไม่ใช่ว่าตายตัวนะครับ ถ้าพี่ๆขับรถด้วยรอบต่ำนะความเร็วต่ำนะครับ และไม่มีการกดคันเร่งแบบหนักๆนะฮะ อาจจะใช้ได้น้อยลงกว่านั้น แต่ถ้าพี่ๆมีการเดินทางที่ระยะไกลระยะยาวนะครับ และมีการกดคันเร่งเพื่อ ทำรอบให้เครื่องยนต์สูง นั่นคือสร้างความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ความร้อนเหล่านั้นแหละฮะจะไปทำการ เผาไอ้เจ้าเขม่าต่างๆที่อยู่ใน DPF เนี่ย ให้ออกไปตามท่อไอเสีย ก็ทำให้น้ำยา AdBlue นะครับ ก็ระยะนะครับก็ไม่ถึง 7,000 ก็มากกว่านั้นนะฮะขึ้นอยู่กับในเรื่องของระดับการใช้งานนะครับ อันนี้มันไม่สามารถบอกได้ตายตัวนะขึ้นอยู่กับพี่ๆด้วยนะครับ มาต่อในส่วนของข้างๆตัวเทอร์โบเนี่ยก็เป็นในส่วนของตัว Adaptive ไม่ใช่ Adaptive นะ Electric Brake Booster โอ้ตายแล้วข้อมูลในหัวมันเยอะเกินนะพี่ๆนะ Electric Brake Booster เห็นไหมครับพี่ มันจะมี FR นะฮะก็คือ 4 ช่องเหมือนเดิมเลยครับ ก็แยกในเรื่องของช่องระบบเบรกกระจายเบรกไปที่ล้อหน้าด้านซ้ายล้อหน้าด้านขวานะครับเข้ามาที่กล่องนี่ครับกล่องกระจายแรงเบรกนะแล้วเข้าไปที่กล่อง ABS กล่อง ABS จะอยู่ใต้บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อในเรื่องของการกระจายแรงเบรกให้เท่า ๆกันทั้ง 4 ล้อนะครับและด้วยที่มันเป็นระบบเบรกไฟฟ้า มีมาทำไม เบรกไฟฟ้าเนี่ยช่วยในเรื่องของการ เข้าโหมดของ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะครับเป็นระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับและช่วยในเรื่องของ Cross Traffic Alert เมื่อเวลาพี่ๆขับรถถอยออกจากซองถอยออกจากซอย นะครับปกติหน้าจอกลางมันจะแสดงผล และมีสัญญาณเตือนเมื่อมีรถผ่านหรือคนเดินผ่านหรือมีสิ่งกีดขวางต่างๆ แต่ถ้าหากว่าฉุกเฉินนะครับของ Ford เนี่ยเขาทำการเบรกให้พี่ด้วย นั่นคือโหมดการขับขี่แห่งความปลอดภัย ที่มีมาให้ในเรื่องของ Cross Traffic Alert ส่วนด้านหน้านะครับ มีระบบป้องกันการชนด้านหน้าให้ด้วยนะครับ เมื่อเข้าไปใกล้ๆด้วยความเร็วต่ำเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ พร้อมกล้องจะแสดงผลให้พี่ๆเห็นว่าเข้าใกล้แล้ว เบรกจะทำการช่วยเบรกพร้อมหักพวงมาลัยให้ด้วย เพราะพวงมาลัยของรถยนต์ Ford เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ พี่สังเกตนะครับว่าตอนเครื่องยนต์มันถูกผลักเข้าไปด้านใน และด้านหน้าตรงนี้มันโล่งมากขึ้น เพราะ ลดน้ำหนักของตัวเครื่องยนต์ที่กดลงไปบริเวณของ พวงมาลัยนะครับทำให้พวงมาลัยทำงานเบาขึ้นนะฮะพี่จะเห็นในตรงนี้นะครับ rack พวงมาลัยอยู่ตรงนี้ นะครับ rack พวงมาลัยอยู่บริเวณนี้คืออยู่หัวลูกสูบลูกหนึ่ง นะครับจริงๆแล้วมันอยู่ตรงมูเล่ด้วยซ้ำนะครับทำให้ภาระน้ำหนักมันผลักเข้าไปข้างหลังทำให้พวงมาลัยไฟฟ้าทำงานทำการ steering handle ได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ในเรื่องของ ทำไมลูกค้าที่มาลอง test drive ดูนะครับ ชื่นชอบ บอกเฮ้ยทำไมมันเบาอ่ะ เบาครับพี่ยิ่งความเร็วในย่านถี่ความเร็วต่ำ นะครับพวงมาลัยยิ่งเบา แต่ถ้าเกิดความเร็วยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นพวงมาลัยจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะมีระบบตัว balance ในเรื่องของแรงน้ำหนัก และก็ความเร็วของเขาให้เรียบร้อยเลยนะฮะในส่วนของฝั่งด้านข้างด้านนี้จะเป็นในส่วนของตัวระบบที่เป็นความเย็น ด้านนี้จะเป็นความร้อน เพราะท่อไอเสียเทอร์โบ header อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยด้านนี้จะเป็นแอร์นะครับคอมแอร์ไดชาร์จแล้วก็ท่อน้ำยาแอร์จะอยู่ฝั่งด้านนี้ทั้งหมด ไม่ให้มันไปปะปนกัน เพราะว่าจะทำให้แอร์เย็นเร็วขึ้นและเย็นนานขึ้น ด้วยที่เป็นรถแบบออฟโรดของ Ford เนาะ นี่ครับจุดจอยเสริมไฟฟ้าไม่ว่าจะใส่ winch ใส่ไฟที่เป็น ไฟสปอตไลท์สามารถจอยตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆนะเปิดฝาปุ๊บมีจุดให้เชื่อมต่อเยอะแยะมากมาย และแบตเตอรี่ก็เป็น AGM แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบปิดนะป้องกันในส่วนของตัวน้ำกลั่นที่จะหกกระชอกออกมานั่นเองนะครับแล้วก็เสียงแตรเขาเนี่ยก็เป็นแตร ค่อนข้างเพราะนะครับเสียงสะเทือนเรือนลั่นเหมือนกันนะ สุดท้าย เครื่องถ้าหากพี่ๆสงสัยนะครับ มีข้อกังวลมีข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0984516661 หรือจะคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาก็ได้นะครับว่า พี่อยากทราบโหมดการ control การใช้งานแบบนั้นแบบนี้นะครับหรืออยากจะใช้งานแบบไหนสงสัยอะไรในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์สามารถพูดคุยกับอาร์ตได้นะครับไม่เป็นไรนะครับอาร์ตให้เขาเรียกว่าที่ปรึกษาการขายนะครับให้ข้อกระจ่างกับพี่ๆได้ทุกข้อเลยนะครับถึงไม่มีคำตอบอาร์ตก็หาคำตอบให้พี่ๆได้นั่นเองนะฮะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูในเรื่องของมิติการตกแต่งรถยนต์ของน้องโฟกัน คันนี้แน่นอนครับ feeling ของมิติตัวรถถูกต่ำลงเนาะเพราะรถโหลดแล้วก็ในเรื่องของสีดำเนี่ยนะแนะนำพี่ๆเลยนะครับสีดำ ถ้าต้องการให้สีดำอยู่กับเรานานที่สุดนะครับนี่เลยครับพี่ wrap ฟิล์มใสแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มใสเกรด TPU 215 ไมครอน 215 ไมครอนเนี่ยก็คือหนามากครับอย่างที่บางคลิปบางท่านอาจจะเห็นที่อาร์ตดึงให้ดูนะพี่ๆหนาจริงนะครับเวลาเจอก้อนหินเจอในเรื่องของแมลงเข้าไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะสมานตัวเองได้นะครับค่อยๆยืดออกเวลาโดนความร้อนนะครับ คลิปนั้นไม่รู้หายไปไหน <laughs> คลิปที่ไปทดลองตัวฟิล์มแล้วก็เอาความร้อนลนนะครับมันยืดออกของมันเองจริงๆนะฮะด้านหน้านะครับในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าของ Victor ที่เปลี่ยนไปพี่ๆสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Victor เวอร์ชัน123นะครับ Rendon Rider นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าต่างๆนะมีหลายรูปแบบให้พี่เลือกจะเป็นฟอนต์ฟอร์ดหรือจะเป็นตัวเดิมจากโรงงานก็สวยนะครับก็ขึ้นอยู่ความชอบของพี่ๆสามารถสั่งได้นะเพราะว่าอาร์ตมี เจ้าหน้าที่ในเรื่องของการตกแต่งรถยนต์ที่มีฝีมือในความชำนาญเนี่ย เขาแต่งเดือนเป็นร้อยๆคันไม่ต้องกังวลครับอาร์ตไม่ได้ทำเองครับช่างทำทั้งนั้นนะฮะช่างทำทั้งนั้นเลยแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านี่ครับนี่น้องโฟบอกว่าขอเป็นมัสแตงได้ไหมพี่ คือน้องโฟเนี่ยเดี๋ยวเกริ่นนิดนึงน้องโฟเนี่ยคือที่บ้านมีมัสแตงอยู่คันหนึ่งเดี๋ยวเอาคันนี้ไปส่งแล้วไปจอดคู่กับมัสแตงด้วยนะครับ ไปดูม้าตัวนั้นอ๋อที่มัสแตงที่บ้านเป็นรูปงูนะครับเป็นตัวงูจงอางแล้วเดี๋ยวเอามัสแตงตัวนี้ไปจอดคู่กันนะครับด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกล้อง360องศานะครับอย่างที่อาร์ตเคยบอกพี่ๆไปนะกล้องตัวนี้จะทำการแสดงผลก็ต่อเมื่อเราเข้าที่แคบนะครับหรือจุดที่เซ็นเซอร์สมควรที่จะทำงานแล้วนะครับ เขาจะเปิดมิติมุมมองรถแบบมุมมองแบบ Bird Eye View คือมองมาจากบนฟ้า ให้พี่ๆเห็นได้ว่า ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยห่างพอแล้วหรือยัง นะ เดินหน้าไปถึงจุดที่ใกล้ปะทะหรือยังนะมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดง นะครับช่วยในเรื่องของการบังคับเข้าจอดในทรงในซอยนะครับหรือเข้าในที่แคบๆมันสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ขับรถได้ง่ายขึ้นแม้จะเป็นอย่างคุณผู้หญิงนะครับพี่ๆผู้หญิงก็สามารถขับรถคันใหญ่ๆอย่างนี้ได้นะครับ อย่างเคยมี FC บางท่านที่เคยมาดูรถบอกว่าโอ้โหคันเบ้อเร่อเลยอ่ะพี่จะขับยังไงอ่ะมันจะขับไหวเหรอนะฮะพอขึ้นไปลอง feeling เลยลอง test drive ดูครับอย่างพี่ๆอยากจะมาลอง test drive กับอาร์ตก็ติดต่อเข้ามาได้นะเพราะที่โชว์รูมของอาร์ตเนี่ยพระนครเกษตรนวมินทร์เนี่ยมีทุกรุ่นให้พี่ได้ลองเลยนะครับเอเวอเรสต์นะกระบะเรนเจอร์ทุกรุ่นครับลองดูได้พี่มาลอง feeling การขับรถของ Ford ก่อนว่า feeling ที่เป็นการขับขี่ที่ไม่เหมือนใครด้วยช่วงล่างที่เป็นวัดลิงก์หรือเป็นโช้คที่อยู่นอกชัสซีเนี่ยมันเป็นยังไง มาลองขับดูแล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เนี่ยมันดีกว่าพวงมาลัยที่เป็น ปั๊ม power แบบไหนมาลองดูกันนะครับมาลองดูว่ากล้ามที่เราใหญ่ๆเนี่ยมันจะหายไปไหมนะเพราะผมเคยมี FC ผมท่านหนึ่งบอกว่าโอ้โหพี่ไม่ไหวพี่ขับกระบะมาเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆเลยนะพอมาเจอเอเวอเรสต์เข้าไปบอกเอารุ่นนี้แหละจบๆเลยเนี่ยครับคือลองเปิดใจนะลองเปิดใจมาลองขับรถยนต์ Ford ดูครับอ่ะถัดจากกล้องลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับถัดจากกล้องลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเรดาร์นะครับตัวนี้เป็นเรดาร์ในส่วนของตัวระบบทำงานควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะครับเป็นระบบ Stop and Go ขับตามคันหน้าเบรกตามคันหน้าได้ทำไมต้องขับตามเขาล่ะไม่ใช่ครับพี่ๆในส่วนของการขับตามคันด้านหน้าคือในส่วนของเวลาเราขับรถไปในทางทิศทางที่เป็นรถติดแต่ไม่ได้จอดแต่มันเคลื่อนตัวช้าๆได้ เราสามารถกดใช้ feeling ตัวนี้นะครับขับตามเขาไปนะฮะค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะไม่ไปจ่อท้ายไม่ไปจี้ถูไม่จี้หลังเขา ก็ขับไปตาม feeling ของตัวรถไปเรื่อยๆหรือ ฝนตกหนักๆช่วยได้ครับพี่ๆ นะครับยามทัศนวิสัยมันค่อนข้างย่ำแย่นะฮะ ฝนตกหนักมากฝนตกแรง ที่ปัดน้ำฝนเปิดสุดแล้วอ่ะมันก็ยังไม่เห็น ตัวนี้ช่วยรักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าของพี่ได้รักษาชีวิตได้รักษาสิ่งเขาเรียกว่าทรัพย์สินเราได้ด้วยนะครับนี่คือโหมดแห่งความปลอดภัยที่มีมากับตัวรถนะและด้านหน้าของเขา ไฟหน้าเป็น Reflector LED ขับเคลื่อน2ล้อเนาะถ้าเป็นรถยนต์ Ford เขาแบ่ง part กันชัดเจนมากนะครับ ไฟที่เป็น Reflector LED แบบนี้จะเป็นไฟขับเคลื่อน2ล้อแต่ถ้าเป็น Matrix LED ที่เป็นไฟลูกแก้วจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ กระจังหน้าก็เพิ่มเติมตัวไฟ C-Clamp ติดกับตัวนี้ทำติดไปพร้อมๆกันนะฮะอันนี้ติดอันนี้ก็ติดนะครับเป็นไฟรูปลงที่มันยังไงนะเหมือนคนยิ้มอ่ะนะฮะเป็นตัว U นะเป็นตัวอ่างถ้วยแล้วก็ในส่วนของตัวไฟที่เป็น ไฟตัดหมอกทำงานควบคู่กับเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยนะครับเปิดมุมมองแบบมุมมองมุมข้างๆ40 45 องศาเพื่อเปิดทัศนียภาพทำให้เรามองเห็นเวลาเราเลี้ยวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างคันนี้เนี่ยนะ น้องโฟบอกจัดเต็มเลยนะบอกว่าจัดเต็มเลยใส่ชุดโหลดจาก Profender แน่นอนพี่4นิ้วใส่เข้าไปแล้วนิ้วโป้งยกไม่ได้เนี่ยก็ เป็นตัวท็อปสุดจาก Profender แน่นอนก็คือ OEM 2.5 นะครับ เพราะถ้าหากว่านิ้วโป้งใส่เข้าไปได้ก็ต้องเป็นแค่ Monotube กับ Queen Series เพราะอย่างที่แอดบอกไปทุกคลิปเลยนะครับพี่ว่า เราเนี่ยต้องดูว่าเราชอบขับรถแบบไหนถ้าพี่ชอบนุ่ม นะครับถ้าพี่ชอบนุ่ม ก็ขึ้นแค่ชุดช่วงนั้นก็พอแต่ถ้าพี่ชอบซิ่งชอบขับแบบทรงลุยๆหน่อยต้องประมาณนี้นะครับโหลดแล้วมันจะสวยมากมันจะพอดีซุ้มล้อและยิ่งเป็นตัว AT เป็นยาง All Terrain 275เนี่ยมันก็จะเหลือ feeling พอดีไม่ต้องไปปาดซุ้มล้อออกเยอะแต่ถ้าพี่ใช้เป็นตัว RT นะแก้มมันจะใหญ่ นะมันจะแน่นเลยนะครับมันจะแน่นเลยแล้วก็เวลารถมันยุบตัวเนี่ยมันจะมีอัตราการเสี่ยงที่จะไปปะทะกันได้นะครับความหล่อของรถก็นี่เลยครับนะ ก็ต้องล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นตัว VX ตัว VFX 01 เป็นก้าน Y ใหญ่ๆก้านนี้ก็เพื่ออะไรอ่ะ โชว์เบรกครับพี่ๆเนาะเบรกนี้เป็นเบรกแห่งความปลอดภัยนะเป็นตัวเบรก รุ่น 21Z นะครับเป็น ของรถยุโรปนะครับ ทำการ custom ตัดขาเบรกแล้วก็มาเจาะรูใส่ใหม่นะเพื่อยึดกับตัวจานเบรกที่มีขนาด 410 มิลลิเมตร ตัดตัวยึดตรงกลางเพราะพวกนี้จานเบรกเขาทำจานเบรก5รูมานะครับแต่ของเรามันเป็น6รู139ก็ต้องทำ hub ตรงกลางใหม่ ยึดด้วยน็อต H-Bobby นะครับยึดเป็นน็อตสปริงเพื่อให้จานเบรกมันให้ตัวได้แล้วก็ทำเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกที่ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ระยะการเบรกมันสั้นลงนะครับนั่นคือโหมดแห่งความปลอดภัยคือใส่หล่ออย่างเดียวไม่ได้ประสิทธิภาพก็ต้องมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือจานเบรก จะเป็นไฮคาร์บอนผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกจากเซรามิกสามารถทนความร้อนได้สูงสุดถึง400 องศานะครับเวลาเราเห็นรถซุปเปอร์คาร์เขาขับรถแข่งกันหรือเวลาเราเห็นในคลิปนะครับเวลารถแข่งมันวิ่งจานเบรกมันแดงแจ๋เลยครับนั่นครับพวกนี้เลยนะครับแต่เราใช้เทคโนโลยีสนามแข่งมาใส่รถ ที่เราใช้กันในปัจจุบันกันนั่นเองนะครับพี่ๆ ด้านข้างนะครับคันนี้ก็ดำเงามาทั้งคันเลยนะครับ บอกเลยว่าความเงาความฉ่ำของเขาเนี่ย มันแตะไม่ได้เลย <laughs> เป็นรอยนิ้วเลยนะฮะความเงาของเขาแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็ได้เพิ่มมาเป็นใน2ตัวเบรกที่เป็น4 pot ด้านหน้า6 pot พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าเนาะ แน่นอนครับใส่สุลต่านมันก็ต้องมากับท่อคู่ HKS นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 83.3 เดซิเบลนะครับตามใบ cer เขาเนาะ 83 เดซิเบลกฎหมายกำหนดไว้ที่ 95 เดซิเบลรถเดิมมันที่ 70 กว่า 70 73 หรือ 78 ประมาณนี้นะท่อเดิมนะฮะท่อเดิมของเขาแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็อยู่ที่ 83 ทำให้ สบายใจได้ครับพี่ๆไม่โดนจับแน่นอนเพราะว่ากฎหมายกำหนดที่ 95 แล้วก็ มีมอก.ด้วยตรงนี้มองเข้าไปจะเห็นตัวป้ายมอก.เลยนะครับเขาตียึดไว้แล้วว่า มาตรฐานผ่านแน่นอนพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะโดน พี่ๆเขาเล่นงานนะฮะส่วนด้านท้ายนี่เลยพี่ด้านท้ายบอกได้เลยว่าเพิ่มความหล่อด้วยไฟท้าย The New Cayenne ครับตัวนี้เป็นไฟ LED ฟุ้งๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนที่สตาร์ทเครื่องมันหน้าตาไฟมันจะเป็นยังไงนะมันสวยตอนที่มันเปิดไฟนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาจอดรถดูเราหรือเปล่านะตอนที่เราเปิดไฟเนี่ย เป็นไง กว่าจะสตาร์ทติด งมอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นะครับ มันจะเป็นไฟที่วิ่งติดไปมาแบบนี้นะครับ แล้วก็คอยดูไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ นี่ติดแบบนี้เลยนะครับ นี่พี่ค่อนข้างสวยนะไฟสำหรับไฟตัว The New Cayenne เขาเนี่ย ก็ตอนนี้ได้รับความนิยมกำลังค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่า ไฟมันเป็นไฟสวยเป็น LED นะครับสำหรับพี่ที่สนใจก็พูดคุยกันได้นะไฟนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่มีรถแล้วก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถอดออกไปเลยนะ จะไม่ได้เป็นตัวครอบ ถ้าตัวที่เป็นตัวที่ เบรกแล้วมีคำว่าเอเวอเรสต์นั่นคือฝาครอบ นะครับ แต่ตอนนี้เป็นตัวเปลี่ยนทั้งแผงเลย เปลี่ยนทั้งตัวเขาเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ชุดท้ายเป็นวิกเตอร์ ด้านหน้าก็เป็นวิกเตอร์ คือวิกเตอร์รอบคันเลยนะครับสำหรับตัวขับเคลื่อน2ล้อตัวนี้ แล้วก็ด้านในมีนิดหน่อยนะครับ ด้านในเนี่ยก็เพิ่มในส่วนของตัว เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างกันดีกว่า ความแตกต่างของตัวขับ2กับ4ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ขับ2ขับ4ต่างกันตรงนี้เลยพี่นี่ อันดับแรกเกียร์ นะครับ ขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยจะได้แค่10 speed ไม่ได้แค่ดิ10 speed เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเกียร์จะเป็นเกียร์ก้านยาว นะครับ แต่ถ้าเป็น 10 speed ของตัวขับเคลื่อน4ล้อจะเป็น e-shifter นะครับ เป็นเกียร์ 10 speed ที่เป็นเกียร์เล็กๆนะ เป็นเกียร์เหมือนเครื่องบินเลยแน่หล่อนะ แล้วก็ไอ้ตรงบริเวณตรงนี้จะกลายเป็นที่ใส่กุญแจรถเรานะครับ เราสามารถให้กุญแจวางตรงนี้หรือใส่เหรียญก็ได้นะ ตามความพึงพอใจของพี่ๆเลย จะใส่เหรียญจะวางกุญแจก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายของพี่ๆนะครับ หน้าจอกลางขนาด 12.4 นิ้วนะครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay ครบเลยนะครับ ในส่วนของตัวการแสดงผลเนี่ยเต็มตา สบายตานะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศา มุมมองแบบ Bird Eye View ที่สามารถมองมุมมองรถรอบคันได้นะและเปิดให้พี่ดู หมับเข้าให้ นี่ยังไง ครับ เป็นกล้องเลยนะฮะพี่ๆเนี่ยเราสามารถมุมมองแบบ มุมมองว่า ระยะห่างแต่ละด้านเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับ ความห่างมากน้อยเพียงใด แล้วก็การแสดงผลหน้าจอหลังพวงมาลัยนี่ครับเต็มตา นะ เต็มตาแต่ว่าในส่วนของขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยจะได้โหมดการขับขี่มาแค่4โหมดนะ นี่เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน นี่ฮะ จะได้มาแค่4โหมด จะมีโหมดปกติ นะครับ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมด slippery นะ โหมดถนนลื่น มาแค่4โหมดนะครับ หายไป150,000พี่หายไป2โหมดนะครับ พี่เพิ่มอีก150,000พี่ได้ขับ4ได้เกียร์ขับ4ได้เกียร์ e-shifter แล้วก็ได้โหมดการขี่มาอีก2โหมด แต่ถ้าพี่ขับ2พี่ได้แค่4โหมดนะฮะ ส่วน Adaptive Cruise Control มีเหมือนกันนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ รักษาระยะห่างคันด้านหน้านะครับ Lane Keeping Lane Keeping ทำงานตรงไหนเดี๋ยวให้ดูพี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ นี่ครับเป็นตัว Lane Keeping พี่เห็นเส้นสีส้มๆไหมนี่ นี่ครับนี่คือตัวเลนส์วัดค่าของตัวความห่างของตัวรถระยะห่างที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 จะมีเลนส์กล้องตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของตัววัดค่าความห่างของตัวรถยนต์นะฮะนี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของตัวไฟฟ้า 100% ไม่ใช่รถไฟฟ้านะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักเบาแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสบายหูสบายตาแล้วก็สบายใจด้วยเพราะว่า เวลาหมุนเลี้ยวแต่ละครั้งนะครับ หมุนแบบสบายๆนะแล้วก็ตัวไฟ ambient light ไฟตกแต่งห้องโดยสารมีครบหมดนะฮะแล้วก็นี่ แสงสว่างส่องแบบเต็มตาเลยนะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้า นะฮะแล้วก็ปรับได้ถึง8ระดับ นะฮะปรับได้8ระดับเลย เหลืออะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้พูดเนี่ย หมดแล้วมั้ง <laughs> นะครับ น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วเนาะความต่างขับ2เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังก่อนความต่างของขับ2กับขับ4ต่างอะไรบ้างแน่นอนครับพี่เกียร์10 speed เท่ากันแต่ขับ4พี่ได้เกียร์ e-shifter ขับ2พี่จะได้เกียร์10 speed แต่เป็นเกียร์ก้านยาวนะครับจะไม่ได้ e-shifter จะไม่ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ไฟ ขับ2เป็น reflector LED ขับ4จะเป็นในส่วนของ Matrix LED นะครับขับ4นะครับจะได้เซ็นเซอร์6ขับ2จะได้เซ็นเซอร์4แต่ปีหน้าไม่ต้องกลัวได้สีเท่ากันนะครับได้สีเท่ากันนะแล้วก็ในส่วนของตัวขับเคลื่อน4ล้อระบบนี้มันแตกต่างกันอยู่แล้วเครื่องเท่ากันนะครับเครื่องเท่ากัน 2.0 bi-turbo 210 แรงม้า 600 นิวตันเมตรเท่ากันอยู่แล้ว panoramic moonroof มีเหมือนกันเดี๋ยวสรุปคร่าวๆให้พี่เป็นตัวหนังสือก็ได้นะเพราะว่าอาจจะยาวนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่มีหมด นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับรักษาระยะห่างหรือต่างๆมีให้ครบหมดทุกอย่างหรือสงสัยยังไง สงสัยยังไงนะครับก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะ 0984516661 หรือจะคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้พูดนานไปหน่อยครับตกอีสานนะพี่ๆไม่ว่ากันเนาะก็อาร์ตอยู่ที่พระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมยอดขายอันดับ1 3 ปีซ้อนกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 ด้วยยอดขายการันตีอันดับ 1 และความเชื่อมั่นของพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับซื้อรถกับอาร์ตสบายใจได้นะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับอาร์ตได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารให้พี่ถึงบ้านนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับอาร์ตได้นะครับ ออกรถเสร็จแล้วมาแต่งรถกันแต่งตามความต้องการและมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่า100 รูปแบบให้พี่ๆได้เลือกกันนะครับเสร็จแล้วจะให้ไปส่งที่บ้านหรือจะมารับที่โชว์รูมก็ได้เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศ กับเซลล์กว่า200ชีวิตนะครับความอบอุ่นของพระนครเกษตรนวมินทร์ที่นี่อีกนะฮะสุดท้ายฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์แบบนี้นะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยกับรถน้องโฟ FC จากขอนแก่น
Watch me do my thing, losing money, I'll make it rain, stop.
สวัสดีครับคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
I'm going big. If you can't come, that's fine by me. Going, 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 going in. Bass so loud, it's in my skin, drink, and then repeat. Do what you want when you're here with me.
Watch me do my thing, blow somebody out, make it rain. Stop. I'm going big. If you can't come.